น้องตัวร้ายของนายตัวแสบตอนที่สิบสอง เพชรแท้คิดว่าจะได้ไปส่งน้องแต่เขาก็ต้องผิดหวัง เมื่อวันเสาร์ ให้คนของตัวเองเอารถมาจอดอยู่หน้าร้าน วันเสาร์เกรงใจเขาหรือไม่ไว้ใจเขากันแน่ถึงไม่ยอมให้เขาไปส่ง ขอโทษนะครับ ผมไม่อยากรบกวนเวลางานของคุณเพชรแท้ ไม่ได้รบกวนเลยครับเพราะผมเป็นคนชวนน้องวันเสาร์มาเอง ผมควรไปส่งน้องวันเสาร์อยู่แล้วครับ ไม่เป็นไรจริงๆครับ ถ้าไงเราแยกกันตรงนี้เลยนะครับ เพชรแท้ได้แต่มองวันเสาร์ที่ขึ้นรถแล้วก็ขับออกไป ถึงเขาจะแอบเสียดายแต่วันหน้ายังมี มันไม่ยากหรอกที่เขาจะเจอกับวันเสาร์อีก วันเสาร์ขับรถมาด้วยความเร็ว แต่เขาก็รู้ว่าถูกตามโดยรถตู้สองคัน คันหนึ่งวิ่งแซงปาดหน้าทำให้เขาต้องจอด ทันทีที่พวกนั้นลงจากรถตู้ก็ยิงมาที่ยางของล้อรถ วันเสาร์ตกใจเมื่อพวกนั้นมีอาวุธแทบทุกคน ตอนนี้จะหนีก็หนีไม่ได้แล้วเพราะรถตู้อีกคันหนึ่ง ก็ประกบอยู่ทางด้านหลัง ชายอีกห้าคนจากรถตู้คันนั้นก็ลงมาเช่นกัน วันเสาร์จำเป็นต้องลงจากรถเพราะตอนนี้มันหมดหนทางหนี สิบต่อหนึ่งมันสู้ยากเกินไปสำหรับเขาแต่ถ้าไม่สู้มันก็ตาย คนพวกนี้ใครส่งมา น้องเปิดประตูกระแทกมันคนหนึ่งจนล้มลงไปแค่เปิดประตูก็ทำให้มันเจ็บไปหนึ่งและซัดไปอีกหนึ่งที่ยืนใกล้เขาที่สุด เพราะมันจ่อปืนมาที่หัวของเขา วันเสาร์รู้ดีหากพวกมันใช้ปืนเขาคงตายแต่เขาก็ไม่สนเพราะสู้ก็ตายไม่สู้ก็อาจจะตายเช่นกัน ฟ้าลั่นกำลังเครียดเพราะเขารู้ว่าน้องไปกินข้าวกับผู้ชาย ไปกินข้าวกับผู้ชายเหรอ และอย่างเขาจะทนได้ยังไง เขาเป็นใครในสายตาของวันเสาร์ วันเสาร์รู้สึกยังไงกับเขา มันก็ไปกันด้วยดีแต่ทำไมน้อง จึงได้แอบไปคุยและไปกินข้าวกับผู้ชายคนอื่น ตอนนี้เขากำลังรอ รออย่างร้อนใจ เขาสั่งให้ลูกน้องไปจับตัววันเสาร์ แต่ลูกน้อง กลับทำงานไม่ได้เรื่องมาช้าจนทำให้เขาหงุดหงิด ไอ้พวกนั้นมันมาหรือยังไอ้ผู้ยังครับนาย โถ่เว้ยทำไมถึงช้ากันนัก แค่วันเสาร์คนเดียว เออผมก็ไม่ทราบครับนาย ถ้าเจ้านายอยากรู้น่าจะตามมาตั้งแต่ทีแรกนะครับ ไอ้ผู้ ถ้าแกพูดอีกคำเดียวฉันจะให้แกไปคุยกับรากมะม่วง ครับนายผมไม่พูดแล้ว วันเสาร์ถูกพาตัวมา กว่าวันเสาร์จะรู้ว่าเป็นคนของฟ้าลั่นก็ตอนที่เจอเขา ฟ้าลั่นยังมีสีหน้ามึงตึง เหมือนโกรธใครมาตั้งแต่ชาติที่แล้ว เขาเดินไปหาวันเสาร์แล้วผลักน้องให้นั่งลงก่อนที่จะหันไปทางลูกน้อง ฉันให้แกไปจับวันเสาร์แล้วพวกแกไปฟัดกับใครมา ทุกคนชี้มาที่วันเสาร์ ก่อนที่ฟ้าลั่นจะไล่ให้ออกไป รวมถึงผู้ด้วย ฟ้าลั่นมองวันเสาร์ที่ถูกมัด เขาไม่มีวันเชื่อคำพูดของลูกน้องหรอกว่าเป็นฝีมือของวันเสาร์พวกมันคงไปมีเรื่องกับใครมาก่อนที่เขาจะใช้ไปทำงานนี้ แกมัดฉัน ฉันอึดอัด นายเป็นบ้าไปแล้วเหรอส่งคนไปจับฉันเนี่ย แถมรถของฉันน่ะยังถูกยิงอีก อะไรนะไอ้พวกนั้นใช้ปืนเหรอ ก็ใช่น่ะสิ นายทำบ้าอะไร ถึงให้ลูกน้องใช้ปืนกับฉัน ฉันขอโทษฉันไม่คิดว่าพวกมันจะใช้ปืนนี่ ไม่คิด หรือว่าคิดไม่ได้ วันเสาร์ ฉันขอโทษฉันผิดไปแล้ว ฉันก็แค่ให้มันไปพาตัววันเสาร์มาเอง ไม่คิดว่าพวกมันจะบ้าขนาดนี้ ก็บ้าเหมือนนายนั่นแหละ เป็นลูกพี่ภาษาอะไรเนี่ย นายยังเห็นฉันเป็นเพื่อนอยู่ไหม ก็มันไม่ใช่เพื่อนนี่ ไม่ใช่เพื่อน ก็ดี ถ้าฉันรอดไปได้นะ ฉันเอานายคืนแน่ ไม่เอาสิวันเสาร์ ไม่พูดอย่างนี้สิเราไม่ใช่ศัตรูกันซะหน่อยก็ดูนายทำกับฉันสิ ฉันตกใจมากรู้ไหม ก็ขอโทษแล้วไงขอโทษแล้วมันหายไหม แล้วจะให้ทำยังไง ฮะก็บอกมาดิ ก็แก้มัดฉันสิ ถ้าแก้มัดก็สัญญาก่อนว่าจะไม่หนี ไม่หนีอยู่แล้วล่ะเพราะฉันจะเอาเรื่องนายก่อน โอเคโอเค ฟ้าลั่นแก้มัด พอวันเสาร์เป็นอิสระเขาก็ถูกซัดเข้าที่หน้า ตามด้วยอีกหมัดหนึ่งแต่ฟ้าลั่นหลบได้ ทำให้วันเสาร์ ถึงกับมองตาเขียว จะหลบทำไม ไม่หลบก็เจ็บนะสิ นั่งลงก่อนนั่งลงก่อนให้ใจเย็นก่อน ฟ้าลั่นถึงกับเครียด ที่เขาพาตัววันเสาร์มา ก็เพราะเขาโกรธวันเสาร์นะ ที่น้องไปกินข้าวกับผู้ชายคนอื่นไม่ใช่ให้น้องมาโกรธเขา วันเสาร์นั่งลงเขาก็อยากรู้เหมือนกันว่าฟ้าลั่นมีข้อแก้ตัวอะไรอีกหมอนี่กะล่อนและเจ้าเล่ห์ พอรู้ว่าฟ้าลั่นไม่พอใจที่เขาไปทานข้าวกับเพชรแท้ เรื่องแค่นี้เองถึงขั้นส่งคนไปจับเขาพร้อมอาวุธครบมือมันก็เกินไปหน่อย แล้วก็ไม่เชื่อด้วยว่าเขา ไปคุยเรื่องงานกับเพชรแท้ ขนาดยังไม่ได้เป็นอะไรกัน ยังห่วงไม่เข้าท่าขนาดนี้ วันเสาร์เอง ก็คงไม่คิดที่จะเป็นแฟนกับฟ้าลั่น ฉันจะกลับ กลับไม่ได้ เรายังคุยกันไม่รู้เรื่องเลย ไอ้หมอนั่นนะ มัน มันต้องคิดอะไรกับวันเสาร์แน่ๆ จะคิดหรือไม่คิด ฉันไม่รู้ใจใครหรอกนะ วันเสาร์ไม่เอาสิ ฉันน่ะ อยากให้วันเสาร์มีแค่ฉัน มีแค่เราไม่ได้เหรอ ก็ฉันบอกว่าฉันยังไม่มีใคร นายอยากไม่เชื่อเองนี่ ฟ้าลั่นถึงกับอึ้ง มันก็จริงอ่ะ น้องปฏิเสธ เพียงแต่เขาก็ไม่เชื่อ ทั้งๆที่ก็ไม่ได้เห็นกับตา ฉันเชื่อก็ได้ แล้วทีหลังอย่าทำให้ฉันหึงอีกล่ะ เวลาฉันโมโหก็มักจะสั่งอะไรลูกน้องไป แบบไม่ทันคิดให้รอบคอบ วันเสาร์ถึงกับถอนหายใจ นี่กลับกลายเป็นว่า เรื่องทั้งหมดเป็นความผิดของเขาเหรอ ที่ทำให้ฟ้าลั่นหึง จนต้องสั่งให้ลูกน้องไปจับตัวเขา รถก็พัง แล้วตัวเองก็ตกใจแทบแย่ เขาจะทำยังไงกับฟ้าลั่นดีนะ วันเสาร์เดี๋ยวให้ฉันไปส่งไหม เรื่องรถไม่ต้องห่วง เดี๋ยวฉันให้ลูกน้องจัดการ ไม่ต้อง ให้ลูกน้องของนาย เอารถของฉันไปที่นามบัตรนี้ บีม บีมอย่างนั้นเหรอ คนอะไรชื่อบีม แล้วคนชื่อบีมเป็นอะไรกับวันเสาร์ เป็นเพื่อน เพื่อน เพื่อนแน่เหรอ นี่ ที่ฉันต้องการให้เอานาย เอารถไปไว้กับบีม เพราะฉันไม่อยากให้พ่อรู้เรื่องนี้ อ๋อ เข้าใจละ วันเสาร์กลัวพ่อมองฉันไม่ดีใช่ไหม ดีจัง อีกหน่อยเราจะได้ไม่มีปัญหากัน ไม่ใช่ ฉันไม่อยากให้พ่อเป็นห่วงต่างหากเล่า อ้าว และเนี่ย ก็เป็นเพื่อนของฉัน ไม่ใช่อู่ซ่อมรถที่ไหน นายอย่าเข้าใจผิดอีกล่ะ แล้วก็ เพื่อน เข้าใจไหม ว่าเพื่อน เข้าใจ นะเพื่อนมันก็มีหลายประเภท เพื่อนกิน เพื่อนนอน หรือว่าเพื่อน หยุด ถ้านายไม่หยุดแล้วก็ มันซัดปากนายอีกแน่ โอเค โหดกับฉันเข้าไป ใจร้ายกับฉันจริงนะวันเสาร์ ใครต่างหากที่ร้ายกับฉันก่อน นายอ่ะ รู้ไหมว่าทำเกินไป ก็รู้ ก็ฉันเป็นมาเฟียนี่ สำหรับฉันแล้วเรื่องนี้มันก็ไม่ได้ใหญ่โตอะไร แต่ฉันไม่ใช่ โปรดเข้าใจไว้ด้วย ฟ้าลั่นได้แต่พยักหน้าก่อนจะเรียกลูกน้อง ทั้งสิบคนมาขอโทษวันเสาร์ มีสะดุ้งตอนน้องขยับตัวด้วย มันคงใช่ คงจริง พวกมันคงไม่โกหกเขาแน่ ว่าที่เจ็บกันขนาดนี้เป็นเพราะวันเสาร์ แต่ตัวเล็กแค่นี้ฝีมือจะเก่งขนาดนี้เลยเหรอ คนทั้งสิบคน ถึงจะล้มไม่ได้ แต่เจ็บขนาดนี้ ฝีมือต้องไม่ธรรมดา ไม่ต้องหรอกพวกนายแค่แค่ลูกน้องคนที่ฉันน่ะอยากเอาคืนคือคนที่สั่งพวกนายมากกว่า ฟาลั่นกำลังยกเครื่องดื่มขึ้นดื่มถึงกับสำลัก ว่านเสาเหลือบมองก่อนที่ฟาลั่นจะไล่ลูกน้องออกไป ทำไมพูดอย่างนี้ล่ะเจ้าคืนฉันจริงๆหรอ แล้วที่ต่อยเมื่อกี้ก็เจ็บจะตายอยู่แล้ว เจ็บเหรอ นั่นน่ะฉันยังไม่ได้ออกแรงด้วยซ้ำ พอละมั้ง ฝืนทำมากไปกว่านี้ ลูกน้องจะมองฉันยังไง นายก็สู้ฉันสิ มันทำอย่างนั้นไม่ได้นะสิ วันเสาร์คือคืออะไร ก็คือหัวใจของฉันถ้าฉันทำวันเสาร์เท่ากับฉันเองก็เจ็บ แหวะจะอ้วก โห ยังไม่ทันมีอะไรกันเลย ก็จะท้องซะละ นี่นายอย่ามาทะลึ่งนะ ฉันจะท้องได้ยังไง ก็ลองดูไหมล่ะนี่ ถ้ายังไม่หยุดพูดอีกฉันซัดนายแน่ พูดไม่ได้ฟ้าลั่นก็ยิ้มแทนคำพูดแบบนี้เหมือนฟ้าลั่นพูดกับผู้ไม่มีผิด ผู้ยังแอบหัวเราะ กำใดใครก่อกำนั้นคืนสนอง ไอ้ผู้ พูดถึงกับสะดุ้งเมื่อฟ้าลั่นหันมาเห็นพอดี เขาไม่รู้หรอกว่ามันเข้ามาทำไมและตอนไหน พอเขาสั่งให้ทุกคนออกไปแล้ว แต่มันยังยืนเจ๋ออยู่ แกยืนอยู่ตรงนี้ทำไม เออเจ้านายก็ผมรอจะไปส่งคุณวันเสาร์ไงครับ ถ้าฉันจะใช้แกฉันจะเรียกเอง ออกไปครับ นี่นาย นายจะไม่ให้ฉันกลับเหรอไม่ได้นะ ทำไมจะไม่ได้หรอวันเสาร์ไม่ได้ก็คือไม่ได้ นายจะให้ลูกน้องไปส่งฉันไหมไม่ นายฟาลั่น คราวนี้วันเสาร์โกรธจริง แต่ฟาลั่นก็เจ้าเล่ห์เกินที่ไม่ให้ลูกน้องไปส่งเพราะเขาจะไปส่งเอง วันเสาร์ ไม่แน่ใจว่าเขาจะขับรถได้ เพราะทั้งไหล่ทั้งแขนเขาเจ็บ สรุปแล้วเขาก็ขับรถเองไม่ได้อยู่ดี วันเสาร์รู้ทันถ้าฟ้าลั่นไปส่งเขาเองตอนกลับก็คงกลับไม่ได้อยู่แล้วแล้วฟ้าลั่น ก็จะขอนอนค้างที่บ้านของเขาหมอนี่เจ้าเล่ห์เจ้าเล่ห์จริงๆ อะไร ให้ลูกน้องนายขับ อ้าวไม่ต้องมาอ้าวเออ ไม่งั้นนายก็ไม่ต้องไปด้วย โอเค ฟ้าลั่นถึงกับอมยิ้มเมื่อวันเสาร์รู้ทันเข้าไปสมด โอกาสดีๆอย่างนี้หายาก เมื่อพ่อตาไม่อยู่แต่น้องนี่สิ กลับไม่เล่นด้วยซะอย่างนั้น กว่าวันเสาร์จะกลับถึงบ้าน ก็ดึกพอสมควร ปัญญา รอวันเสาร์อยู่ เขาอุตส่าห์ ไล่สองพี่น้องเล็กใหญ่กลับไปแล้ว สองคนนั่นเอาแต่ถามว่าวันเสาร์ไปไหน เขาก็แปลกใจ ที่เวลานี้วันเสาร์ไปไหนสองคนพี่น้องนั้นไม่รู้ ทำไมเพิ่งกลับวันเสาร์ รู้ไหมว่าฉันห่วงแค่ไหน วันเสาร์มองหน้าปัญญาอย่างแปลกใจ พี่ห่วงผม ก็ใช่น่ะสิรู้ไหมว่าไอโยธินมัน อะไรล่ะครับ พี่โยธินจะทำอะไร ไม่มีอะไรหรอก พี่แค่เป็นห่วง คราวหลังก็หัดรับโทรศัพท์พี่บ้าง พี่เป็นห่วงเรามันผิดตรงไหน ก็ไม่ผิดหรอกครับ ถ้ายังไง ผมขอตัวดีกว่า เดี๋ยวสิยังไม่ได้บอกพี่เลยว่าใครมาส่ง ฟาลั่น ผมไปได้หรือยัง ปัญญาพยักหน้างึกๆฟาลั่นเป็นมาเฟีย วันเสาร์สนิทกับเขาเหรอถึงได้ไป แล้วไปเจอกันได้ยังไง ทำไมถึงได้ไปอยู่กับฟาลั่นเอ้ย ไปหาฟาลั่นได้ แล้วเพชรแท้ล่ะ โอ้ย เขางงไปหมด พี่ปัญญา มายืนทำอะไรตรงนี้ ไอ้วันเสาร์มันกลับมาแล้วไม่ใช่เหรอ ก็ใช่พี่แค่สงสัย ว่าฟ้าลั่น ทำไมถึงได้มาส่งวันเสาร์ ก็มันไปอ่อยเขาน่ะสิ ไม่จริงหรอก วันเสาร์น่ะ ไปทานข้าวกับคุณเพชรแท้ ต้องบังเอิญแน่ๆมันอ่อยเชื่อเถอะ ปัญญามองสายรุ้งอย่างหงุดหงิด เขาเดินหนีเธอ คำก็อ่อยสองคำก็อ่อยวันเสาร์ทำอย่างนั้นที่ไหนกันเขาก็เห็นกับตา ว่าน้องไปทำงาน สายรุ้งไม่ชอบที่ปัญญาเดินหนีเธอเธอจึงเดินตามผู้เป็นพี่ชายเดี๋ยวพี่จะไปไหนเนี่ย ฉันจะไปนอนฉันง่วงแล้ว ง่วงหรือว่าไม่ชอบคำพูดของฉันกันแน่ ฉันบอกตรงๆว่าไม่ชอบ เพราะวันเสาร์อะ ช่วยพ่อให้เซ็นสัญญากับคุณเพชรแท้ได้ เขาทำเพื่อบริษัทของเรา ส่วนเธอแทบไม่ช่วยอะไรเลย พี่ปัญญา อย่างที่รู้ๆว่าปัญญาไม่ใช่คนฉลาดนัก แต่ก็พูดได้เจ็บแสบว่าเธอเป็นคนไม่มีประโยชน์เธอแทบอยากกรี๊ด อยู่ดีๆปัญญา ก็พูดแบบนี้ออกมาได้ มันต้องมีคนชี้นำให้พูดแบบนั้นแน่ๆเธอคิดว่าเป็นใครอื่นไม่ได้นอกจากวันเสาร์ เธอมีอะไรจะถามฉันอีกไหมถ้าไม่มีอะไรฉันจะไปนอน เปล่าประโยชน์ที่เธอกระเถียงกับเขาสายรุ้งจึงไม่ลังปัญญาไว้อีก พอปัญญาเข้ามาในห้องเขาก็โทรหาเพชรแท้ ถามเรื่องของฟ้าลั่น ทำให้เพชรแท้ ไม่แน่ใจ ว่าปัญญาถามเขาอย่างนี้เพราะอะไร ที่คุณอยากรู้เพราะกลัวว่าผมจะคบค้ากับมาเฟียหรอครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ ผมแค่อยากรู้ว่าวันนี้ คุณได้เจอกับคุณฟ้าลั่นหรือเปล่าผมอยากรู้แค่นี้ครับ ทำไมถึงอยากรู้เรื่องนี้ครับ อ้าว ผมก็แค่ถาม ไม่เจอ คุณก็บอกไม่เจอสิครับ ไม่เห็นจะยากอะไรเลยนี่ จะย้อนถามผมกลับมาทำไมเนี่ย แค่ตอบก็ไม่เห็นจะยาก อะไรนะ นี่คุณกำลังตำหนิผมเหรอครับ คุณปัญญา ไม่ใช่นะครับ ผมแค่คิดว่ามันเป็นคำถามง่ายๆ คุณตอบเจอหรือไม่เจอ มันก็จบ เพชรแท้ถึงกับหงุดหงิด นี่ปัญญากำลังกวนประสาทเขาใช่ไหม เขาไม่แน่ใจ ว่าถ้าต่อไปมันจะมีผลเสียอะไรไหม เขารู้จักกับฟ้าลั่นอยู่แล้ว เพียงแต่ไม่ได้เจอ แต่คนคนนี้ อยากรู้ว่าเขาเจอฟ้าลั่นไหม เขาควรตอบยังไงดี ว่าไงครับ ถ้ามันยากนัก อีกสามวันผมจะโทรมาใหม่ ฮะ สามวัน ก็ใช่สิครับเผื่อคุณยังคิดไม่ออก อาจจะจำอะไรไม่ค่อยได้ คุณก็ยังไม่ได้แก่ซะหน่อย ขี้หลงขี้ลืมซะละ ไม่เป็นไรครับ ผมเข้าใจ ผมก็มีเพื่อนที่เป็นแบบนี้ ถ้างั้นแค่นี้นะครับ สวัสดี เพชรแท้ถึงกับงง เมื่อปัญญาตัดสายเขาทิ้งซะดื้อๆ ถ้าเขาไม่คิดว่าปัญญา คือพี่ชายของวันเสาร์แล้วก็ เขาจะยกเลิกสัญญานั่นเดี๋ยวนี้ เขาอุตส่าห์ใจเย็นเรื่องเอกสารและรายละเอียดของโครงการ ที่มันควรพร้อมอยู่ตรงหน้าเขาแล้วตอนนี้ เขาไม่เคยหงุดหงิดเรื่องอะไรแบบนี้มาก่อน ไม่เคยเลย แม้แต่เรื่องงาน เขาก็ไม่เคยเครียดกับมัน แต่ปัญญาพูดไม่กี่ประโยคก็ทำให้เขาหงุดหงิด หงุดหงิดมาก